ดีๆอยู่ดีๆแม่มักให้อยู่ดี
เอากราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel กินข้าวเช้าพี่น้อง
มากินข้าวเช้านำกันนะ
มากินข้าวเช้ากันเด้อโอ้ย กินกะแปงดูพี่น้องเอ้ย
เอ้ยกระปูแดง
กระปูแดง มาเด้อมาเด้อกินกระปูแดงนำกันเด้อ
ๆเคยกินบ่สิ
เคยกินบ่กระปูแดง นี่บ่แม่นกระปูหน้าเด้อพี่น้องกระปูแดง ลองมันลองมันกล้ามมันก่อน กินลุงเทือกล้ามใหญ่ก็มีได้อาหารเช้า มาเลยล่ะ
เอาให้กินแล้วล่ะ ลามาผมก่อนเด้เบิ่งหน้าตาประเทศเด้กินกระปูแดงไม่ไข่ปะลุกลุกลุก
ไม่ อยากกูแดงอยาก
อย่างยังซา
หนู
หืม
เนี่ยไม่อยากปลาหน่อย
มา
นั่งลงนั่งลงอยากกินปลาหน่อยก็นั่งลง
อยาก อยากกินอะไร
อืมกินตัวใดลูก
หนู
กินหอย
หอยเด้อเว้ยแม่ไปล้างมือก่อน
กินแต่ที่รักนี่บ่หืม
จุบน้ำก้นนะทุก
ไปล้างมือก่อน
จุบก้นนะ
<coughs> มากแท้ก้นนะ <coughs> เบิ่งอีจุ่มเราสำลักได้นี่เลยอืม
ยัง
นี่นะ
กันจูบดิ
อ้าวก็ที่รักก็จูบเลย
มาแม่ก่อนมา
อ่ะ
แม่จะไปถือมือถ้ามันแดดจังมาซื้อก่อนเนาะสวยๆเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งถ้ามันแดดฮ้อนแล้วจะพากันมาซื้อมาก่อน
จูบบ่ได้
เบิ่งแม่จุ่มให้มา
<coughs> อันนี้
ฮะ
<coughs> โอ้ย
เอาเร็ว
จุ่มหอยก็ไอเลยเด้
ได้แล้ว
เออสิพาละไงมันอัดเอาได้ไหมนี่
อืมหอยนี่ตรงเลยหอยตัวนี้เว้ย
โอ้หอยผู้ไทยบ่หอยใหญ่หอยอันนั้นเด้ไม่ได้คือหอยลาวเลยเด้อของผู้ไทยมันใหญ่อยู่แล้ว
อืม อืม อืมของผู้ไทย
หนมอ่ะหนมนี่นมแม่
ว่าพี่เลอพี่เลอ
แม่นมนี่
ปกลงปกลงเจ้าเจ้าสิกินให้กับปูแดงแกะให้เพิ่นเบิ่งบุงดูว่ามันมันตึงบ่คันของมันหมาอยู่ได้
อืม เด้อพี่น้องแกะกะแปงดู
กระปูแดง
ไข่บ่ป้าจวด
อืม
มีนมนมฮะ
ชวดเลยเห็นบ่คะ เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำหลานพี่น้องหลานมาลิ้นน้ำกินข้าวป้าพ่อมันแกะคือหมานบ่ค่อยแกะคือบ่หมานเฮ้ยบ่ตรงบ่ได้น่ะฮะมาของเจ้าแบบบักตึงๆนะ
โอ้
เนาะ
ไอเลิฟเลยเลยเว้ย
อืม ไม่ทันได้กิน
ตั้งหน้ามากินเนี่ย <laughs> จูบหอยเลยไอเลย
ไปตี้ไอเลิฟ
เออ I love you กับปู love I
เออ
อ้าว
I love you กับปู love I
เพิ่มไอปอนเบิ้ง
จูบก้นหอยคอยหักเจ้า
เอ้ย
เออใครได้เลยนะ
I love you กับปู love I กินไวๆฆ่าคอตาย
กินไว้คาคอตาย
เออ กินช้าๆมันยังอิ่ม
อืมกินช้าๆจึงอิ่ม
นี่
ไปกระแปงดู
นี่
โอ้บ้านเฮาบ่มีเลยเด้อสิบอกให้เราบ่มาแต่โพกระปูนี่
อืม
มาดี
มันจะท่วง
เอาตัวใด โอ้ยเอา
นี่มันเป่าแล้ว
เอาตัวใดซะ
เอากินแล้วก็นี่ฮะนี่นี่
เด้อพี่น้องเด้อ กินบะเขือขมต้มแล้วหวาน
อืม
เออ กินไปแล้วกินมันมัน
อืม
มันบ่หวานแล้วแกงทิ่ม
อืมโอ้บักใหญ่
กินกิน
รอตัวลกไหม รอตัวลกไหม ไป
โสดเด้อหลานสายข่อยมีแต่คนโสดๆเลอะอโลด
บอกคือ
เห็นปะ มันก็จูบบ่ได้ผัวที่รักนะ
อืม
เอออันนี้มันอัดโอ้
ก้นมันน้อยเนาะ
เจ้าก็มาของใหญ่ของโตนอยู่บ่เฮ้ย
ว่ายกันก้นใหญ่มันก็จูบมันก็ บุ้งเลยล่ะวะ
<laughs> มันบ่ออกให้เด้เฮ็ดอะไรกันเบิ่ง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 แม่ค้านะ สิมาจะกินบ่ผัก
กินแล้วไปว่าบุกิน นี่แซ่บอยู่เนาะ
โอ้ขักกะลีไข่มัน
เอาเอา อย่างน้อยนี่ไปงานวันเกิดสะพรนี่สวย จวดเลย ใกล้สิฮอดเลยเด้นี่
Happy birthday ตุ๊กกู
อืม พี่เบอร์ได้หน่อยนะ พี่มาแล้วไป
อืมรักยา
โอ้ขุดยังชม เห็นบ่นี่ไผขุดให้นี่
มันเกลือใส่
ผากไป บอกไว้ขอบใจอีป้าไว้ ขอบใจเด้อป้าขุดกระแปงดูมาให้กินนี่เด้อว่าสิ บ้านชุติมาบ่มีเด้กระแปงดูนี่มีแต่อยู่ตลาด <laughs> ตลาดเขาก็เอามาจากเมืองใหม่คือกันเนาะ บ่มีดอก ขอบใจอีป้าดูเราก็เห็นแล้ว ขอบใจเด้อป้ากระแปงดูแม่ไข่มาให้กิน
เห็นใช่ไหม
ว้าย
ไอ้นาให้เบิ่งเราก็เห็นแล้วไอ้นาให้เบิ่งก็เห็น
สำสำลักหอยล่ะ
ตานี่ไอเลิฟเลยเลย โอ้
หอยเริ่มหอย
พิษหอยมันร้ายแรง
<laughs> เห็นบ่ผู้ไทย
หอยต้น
คิด
หอยต้นง้อยโพนมะเขือคืน
อืม
จะอื่น
อ้ายนี่เกือบสะอื่นตายจ้อยเกือบบ่ยัง อีนางเอ่ย
อืม ไม่
เมื่อไรได้ปากหาเห็ดดีๆเห็ดดีๆกินโลดมักโบกกินกินแล้วลูก
อยากกิน
อืม กินเอา
แซ่บ
อ๋อ
กินเลยเด้อ
แม่งบ่อุ่น
ปลานะฮะบ่แม่นไปกินได้อันปิ้งแล้วมันหักอันนะฮะ ปลานะฮะ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆบีเอาดีๆ
เฮ้ยให้นะ
มือค่อยยามมันคิวเครื่องอันนั้นแล้วค่อยจับอันน่ะ อืม
คือเครื่องสำอาง
อืมค่อยว่าค่อยยังบ่อยากเข้าค่อยสิป้อนอีแม่สิเอ้ากิน อยากคือเจ้าคิวมือแล้วเอากิน
คือไหน
ฮ่าว้าวเลย
อ้าว คอยตอนเพลนพุ่น
ถ้าค่อยเคย
พี่อะ
ตอน
กินข้าวสวยเนาะ
อืมตอนเช้าผมปานใด
เคยกินข้าวแต่เช้า
คนกินกาแฟเลย
เด็กอายบีให้ละขอบใจอายดูว่าเป็นบ่
ดึกแต่ดึก
ว่าดู ว่าดู ขอบใจเด้อไอ้แป๊กว่าสิเว้าดูแม่บอก ฮ่า บ่เป็นฮอนเว้า
นั่นไก่ขันเลย
ไก่ก็ร้องเพลงอยากไข่แล้ว
เว่าภาษาจีนดู เว่าภาษาจีนดูฮะ
นี่หาว
หีห่าว
หี หีหาวนบมือพร้อมที่หีหาวกะ
อืม
เว้าได้ไหม
เว่าภาษาจีนดู หีห่าว นี่ห่าว
อืม อ่ะ
ทำหาว
ไอ้วะนี่
หำหาวอ่ะ
ตัวเคยกินบ่นี่ฮะ
เอ็มแม่ยังแม่
กินมื้อนี้แซ่บมื้ออื่นได้นี่น่ะกินนอนบ่ตื่นเลยมื้ออื่นก็บ่ได้กินอีก
เอ็ม แม่เอ็ม
อืม
โอ้ย
แม่ยังแม่
แซ่บคัก
เอ็มแม่ยังแม่
แล้วมาส่งติดรถ เอิดแม่น
แม่นบ่กิน
อ่า อันนี้มันกินเจ้ากินแต่ของมักไปได้ค่ะ
แกงใหม่
จะจวดสุด
เอาหามา
มีหยังกามกามเอาให้ในพ่อกาม
มา มึงเผือก <coughs> กำใหญ่ก็มีได้เอ้า
อืม
<coughs>
โอ้ยกินไปกินมาแล้วเข็ดแขวเว้ยบัดนี้ไหมกินแล้วเราบ่อยากกินอีกเว้ย
อืม <laughs>
ลุบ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 
บ่ไอ้ดำ
กินไปกินมาเก็บแขวเนาะมันใช่มึงน่าวบ่นี่
เนี่ยมาแล้วเนาะ
แต่คือกัน
หึ
จะประกอบ คักคัก จวดจวด กระแปงดู
อืมกินแล้วจ้ะ ตอนเช้าบ่ปานใด ตอน ตอนเที่ยงเที่ยง
มาเด้อแมนกินข้าวเด้อแมน จบแล้วคลิปของ
ยกไรคลิป เอาไปจบนะแม่
ให้พ่อว่าก่อน ตกลงอิ่มได้หรือยังเจ้า
นั่ง
หลับก้นไป
คุณเอาอะไรไหม
เอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ลุงพันธ์ชานา channel กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลย